จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราช เป็นเมืองใหญ่บนดินแดนที่ราบสูง อันอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร มีพื้นที่มากกว่า 2493.96 ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 259 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับหลายจังหวัด คือ ชัยภูมิ ขอนแก่น บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี สระแก้ว ลพบุรี สระบุรี นครนายก มีประชากร 2,633,207 คน มีพื้นที่เพาะปลูกกว่า 8.9 ล้านไร่ สามารถผลิตสินค้าการเกษตร อาหาร และพลังงานที่สำคัญ เช่น ข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด ไก่ โค สุกร มีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสูงเป็นลำดับที่ 1 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเงินลงทุนในภาคอุตสาหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม และอุตสาหกรรมเกษตรมากที่สุด มีรายได้จากการท่องเที่ยวสีเขียว การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อารยธรรมขอม การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และสินค้าโอท็อป มีศักยภาพทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข โดยมีโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษา ร่วมกับโรงพยาบาลรามาธิบดี และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา มีศักยภาพในการพัฒนาอาชีพ และแรงงานฝีมือจำนวนมาก เนื่องด้วยมีสถาบันการศึกษา ทั้งในระดับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงการศึกษานอกระบบรองรับ เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล จังหวัดนครราชสีมาตั้งอยู่ในภูมิรัฐศาสตร์ มีความพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางทางด้านโลจิสติกส์ที่สำคัญของประเทศ เป็นประตูสู่อีสาน เป็นต้นทางไปสู่ท่าเรือแหลมฉบัง และเป็นประตูสู่อินโดจีน รัฐบาลจึงได้อนุมัติโครงการก่อสร้างด้านการขนส่งขนาดใหญ่ลงในพื้นที่ ได้แก่ โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอิน ถึงนครราชสีมา มอเตอร์เวย์ โครงการรถไฟรางคู่ 3 ช่วง คือ มาบกระเบา สระบุรี ถึงชุมทางจิระ ชุมทางจิระ ถึงขอนแก่น ชุมทางจิระ ถึงอุบลราชธานี โครงการรถไฟไทย จีน หรือรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพ ถึงหนองคาย ในช่วงที่ 1 จากกรุงเทพ ถึงนครราชสีมา โครงการขยายช่องทางจราจรทางหลวงหมายเลข 304 เชื่อมระหว่างอำเภอกบินทร์บุรี อำเภอวังน้ำเขียว และอำเภอปักธงชัย โครงการถนนวงแหวนรอบเมือง สถานีจอดรถไฟความเร็วสูงบัวใหญ่ และโครงการที่อยู่ในระหว่างการผลักดันอีกหลายโครงการ จังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดกรอบยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดช่วงระยะเวลา 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึงพุทธศักราช 2580 โดยมีวิสัยทัศน์ โคราชเป็นเมืองน่าอยู่ ประชาชนมีความสุข มั่งคั่ง ยั่งยืน มุ่งหวังจะก้าวไปสู่เมืองเศรษฐกิจชั้นนำในกระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในกรอบประเด็นยุทธศาสตร์ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางด้านสังคม เศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การเกษตร และการท่องเที่ยว คือ 1. พัฒนาโคราชเป็นเมืองสะอาดและปลอดภัย 2. พัฒนาโคราชเป็นเมืองศูนย์กลางการศึกษาเพื่ออาชีพ 3. พัฒนาโคราชเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ 4. พัฒนาโคราชเป็นเมืองพลังงานสะอาด 5. พัฒนาโคราชเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่ง 6. พัฒนาโคราชเป็นศูนย์กลางการค้าและอุตสาหกรรมสีเขียว 7. เสริมสร้างโคราชเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์และท่องเที่ยว 8. เสริมสร้างการบริหารจัดการน้ำ นอกจากนี้ จังหวัดนครราชสีมายังได้กำหนดแผนพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 โดยมีเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นศูนย์กลางโครงข่ายคมนาคมและการท่องเที่ยวของภูมิภาค นวัตกรรมการเกษตรและอุตสาหกรรม สังคมคุณภาพสูง และมีประเด็นการพัฒนา 6 ด้าน คือ 1. เสริมสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน เชื่อมโยงต่อโครงข่ายคมนาคมแห่งอนาคต และเพิ่มขีดความสามารถทางการค้า การลงทุน และเศรษฐกิจ 2. ยกระดับการท่องเที่ยวที่หลากหลาย เชื่อมต่อภาคและภูมิภาค 3. พัฒนานวัตกรรมการผลิต การแปรรูปสินค้าเกษตรปลอดภัย และอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ 4. เสริมสร้างความมั่นคงในการพัฒนาคนและชุมชนอย่างมีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. ยกระดับบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เกิดสมดุลและยั่งยืน 6. ยกระดับการบริหารจัดการของภาครัฐ รองรับการพัฒนาเมืองและสังคมคุณภาพสูง Smart City Mice City Art City Safe City ในด้านความร่วมมือกับต่างประเทศ จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องกับมณฑลเสฉวน สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและการพัฒนาระหว่างกัน ทั้งในด้านอุตสาหกรรม การเกษตร การค้า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วัฒนธรรม การศึกษา การกีฬา สาธารณสุข การพัฒนาบุคลากร สวัสดิการสังคม และด้านต่างๆ โดยมีการลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2560 ณ นครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยภายหลังการลงนามความร่วมมือ จังหวัดได้ประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมสานสัมพันธ์ ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน และที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ให้มีการขับเคลื่อนติดต่อระหว่างจังหวัดนครราชสีมา กับมณฑลเสฉวน อย่างน้อยปีละ2 ครั้ง ในชั้นต้น ประสานติดต่อเยี่ยมเยือนด้านการท่องเที่ยว โดยการติดต่อประสานงานที่ประชุมมีมติให้จัดตั้ง ชมรมมิตรภาพ KORAT เฉิงตู ภาคเอกชน เพื่อร่วมทำหน้าที่ติดต่อสนับสนุน ให้มีการแลกเปลี่ยนการเยือนสานสัมพันธ์ ในด้านต่างๆ และสนับสนุนการแลกเปลี่ยนการเยือนกัน เป็นประจำทุกปี ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายอย่างจริงจังต่อไป